Ragnarok Landverse กับไกด์แนวทางอาชีพ Sage ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับอาชีพ Sage กันก่อนดีกว่านะครับ Sage นั้นเป็นอาชีพที่ถูกพัฒนาขึ้นมาจาก Magician จุดเด่นของอาชีพนี้จะเน้นไปทางการที่ใช้ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ มาประยุกต์ใช้ให้กับตัวเองและเพื่อนร่วมทีม เพื่อเพิ่มความสามารถในการกำจัด monster ได้ไวขึ้น รวมถึงมี skill สนับสนุนที่ใช้ในการป้องกันเวทมนต์ที่หลากหลายเอามากๆ เรียกได้ว่าเป็นตัว support ทางเวทมนต์ที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียว โดยอาชีพ Sage จะมี 2 สายให้เลือกนะครับ 1. สาย auto spell จะใช้การโจมตีระยะประชิดเป็นหลัก พร้อมกับไล่ skill แบบอัตโนมัติใส่ศัตรูไปด้วย อีกทั้งยังมีการเปลี่ยนธาตุอาวุธให้สามารถโจมตีแรงขึ้นได้อีกด้วย แนะนำสำหรับสาย PVE นะครับ 2. สาย spell สายนี้จะเน้นไปทางการสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมด้วย skill ประเภทลงพื้นเป็นหลัก เพื่อปกป้องเพื่อนร่วมทีมรวมถึง buff ไปด้วย อีกทั้งยังมี skill แจกสถานะผิดปกติที่ค่อนข้างเยอะไว้ปั่นป่วนอยู่พอสมควรเลย แนะนำสำหรับสาย PVP Guild War และหอคอยนะครับ ในช่วงแรกให้เก็บเลเวลอยู่ที่ map Giftfield 07 โดยการตีเจ้าบูป้าเพื่อเก็บ job skill เมื่อเราได้ skill Cold Bot หรือ Fire Bot ที่เลเวล 10 แล้ว ให้ย้ายไป map ต่อไปได้ทันทีครับ โดยจะมี map ให้เลือกอยู่ด้วยกัน 2 map map ที่ 1 CMD Field 09 เจ้าเมทัลเลอร์ใช้เวท Cold Bot ในการเก็บเลเวลเป็นหลัก ข้อดีมอนมีจำนวนเยอะมาก ข้อเสียระวังโดนลุม map ที่ 2 CMD Field 01 เจ้าฟอร่าใช้เวท Fire Bot ในการเก็บเลเวลเป็นหลัก ข้อดีมอนเดินไม่ได้ ข้อเสียมอนมีจำนวนไม่เยอะมาก โดยทั้ง2 map สามารถใช้เก็บเลเวลได้ยาวๆจนถึง job 40-50 เพื่อเปลี่ยนอาชีพได้เลยครับ ส่วนอีก map ที่แนะนำสำหรับคนอยากเร่งให้เปลี่ยนอาชีพแบบไวๆก็คือ map Juno Field 08 เจ้าแกรนปิโกใช้เวท Cold Bot ในการเก็บเลเวลเป็นหลัก พอมอนไม่ไวต่อเวทและเลือดก็ไม่เยอะเกินไปสำหรับคลาสหนึ่งจึงสามารถมาเก็บเลเวลได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่ แต่ข้อควรระวังก็คือบางทีน้องแกรนปิโกที่โดนคนอื่นตีไม่ตาย อาจจะมาไล่จิกเราครับ ไอเทมที่แนะนำก็จะมีตามนี้เลยครับ จะช่วยให้เราเก็บเลเวลได้ง่ายและไวยิ่งขึ้น skill สาย auto spell ก็จะอัพ skill ตามนี้เลยครับ จะมี point เหลือให้เรา 10 หน่วย อยากจะไปลง skill all อย่าง Thunderstorm ไม่ก็ Fireball ก็ได้ครับ หรือจะไปลง Stone Curse ไว้เผื่อใช้ PvP ก็ได้เช่นกัน สาย spell ก็จะอัพ skill ตามนี้เลยครับ ไม่มีขาดไม่มีเกินทุกอย่างลงตัวพอดีเป๊ะๆ วิธีการเปลี่ยนอาชีพ แนะนำวิธีการเดินทางที่ใกล้ที่สุดแล้วกันครับ ก็ตามนี้เลยฮะ เมื่อไปถึงแล้วให้เดินทางตามพิกัดในรูป แล้วเข้าไปคุยกับ NPC ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนอาชีพได้เลยครับ โดยการเปลี่ยนอาชีพจะต้องมี Job Level 40-49 และ Gear Score 10,000 ขึ้นไป หรือ Job Level 50 และ Gear Score 5,000 ขึ้นไป แนวทางสำหรับอาชีพเสก ขอเริ่มกันที่สาย Auto Spell ก่อนนะครับ โดยผมจะขอแนะนำเป็นสายไฮบริดสายเดียวนะครับ เพราะเป็นสายที่ดึงศักยภาพของเสก Auto Spell ออกมาได้เยอะที่สุดแล้ว ค่า stat ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ โดยจุดเด่นของสายนี้ก็คือ มีการโจมตีกายภาพที่รุนแรงพอสมควรพร้อมกับ damage จาก Auto Spell แบบหนักหน่วง และเนื่องจากการตีกายภาพที่ไม่ได้เบาจนเกินไปทำให้การดูดเลือดก็มากขึ้นตามไปด้วย จึงทำให้การเก็บเลเวลนั้นง่ายเอามากๆเลยครับ ของสวมใส่ในการเก็บเลเวลก็จะใช้ของตามนี้เลยครับ โดยคุณผู้ชมสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามกำลังงบของแต่ละคนได้เลย และในส่วนของโล่จะเลือกใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ มีแค่ตรงกลาสใส่เครื่องประดับบางเซตที่อาจจะดูแพงพอสมควร แต่ถ้าเพื่อความโหดเหี้ยมในการเก็บเลเวลแล้วล่ะก็ยังไงก็ต้องจัดสักหน่อยแล้ว ในส่วนของ PVP และ Guild War ก็จะใช้ของตามนี้เลยครับ เสื้อสามารถปรับแต่งได้ตามสถานการณ์ แต่ส่วนอื่นๆค่อนข้าง fix โดยเฉพาะอาวุธ ซึ่งถ้าเป็นอาวุธอื่นหรือการ์ดอื่นอาจจะรีด damage มาไม่ได้เยอะเท่าที่ควรครับ ของ PVP และ Guild War ส่วนใหญ่เราจะเน้นไปทางความอึดถึกนะครับ เพื่อให้เราไม่วูบง่ายจนเกินไปในระหว่างที่เราวิ่งเอาหนังสือไล่ทุบใส่พวกเขาครับ skill จะแบ่งเป็น 2 สายนะครับ สาย PVE อัพ skill ตามรูปได้เลยครับ เราจะเหลืออยู่2 point ให้เลือกอัพ skill เคลือบธาตุไปที่เลเวล 5 สำหรับเคลือบธาตุที่เราใช้มันบ่อยที่สุดครับ สาย PVP และ Guild War จะเพิ่ม skill Dispel เข้ามาลบ buff ของคู่ต่อสู้ครับทำให้ใครก็ตามที่มาหนึ่งหนึ่งกับเราได้มีเหนื่อยกันบ้าง อีกทั้งยังมี skill Spell Breaker ที่ไว้ใช้หยุดการไล่เวทของศัตรูอีกด้วย แต่ข้อเสียคือเราจะได้ skill buff ธาตุให้กับอาวุธแค่เลเวล 1 ครับ วิธีการเล่น PVE และบอทไล่ skill high side เลือก skill ที่จะใช้ แล้วไปไล่ทุบมอนได้เลยครับ แค่นี้แหละสั้นๆเลย ส่วนสำหรับการบอทให้เลือก skill high side ที่จะใช้ก่อนหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นบอทจะจำแล้วนำไปใช้ต่อเรื่อยๆเองครับ combo skill PVP and Guild War อันดับแรกให้ใช้ Dispel ใส่เป้าหมายก่อน แล้วใช้ Stone Curse เพื่อให้เป้าหมายของเรานั้นกลายเป็นหิน แล้วก็วิ่งไล่ทุบได้เลยครับ แนวทางการเก็บเลเวล แนะนำให้ฟาร์มกับมอนประเภท dragon เพราะจะทำให้เรานั้นปิดมอนได้ไวเอามากๆ ส่วนจะไปต่อที่ไหนยัน 99 ก็แล้วแต่เลยครับ เพราะสายนี้มีความคล่องตัวสูงสุดๆ ไหวที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลย PVE ถ้าเรื่องการเก็บเลเวลบอกเลยว่าดีเยี่ยม ฟาร์ม ทั่วๆไปเนี่ยเพราะมันมี passive ติดตัวที่แจ่มๆเอาซะเลย Tower หาประโยชน์ไม่เจออย่าเอาไปลงเลยครับ PVP ถ้ามา1-1ก็ตึงพอตัว แต่ถ้ามาเยอะยอม Guild War ไม่ค่อยน่าหาทำเท่าไหร่ครับ สาย spell สำหรับค่า stat ของสายนี้ก็จะอัพตามนี้เลยครับ โดยจุดเด่นของสายนี้ก็คือการใช้ skill เพื่อ support เพื่อนร่วมทีม และแจกสถานะผิดปกติให้กับศัตรู จึงเหมาะกับการ PVP และ Guild War เป็นอย่างมาก เพราะทั้งอึดถึกและปั่นป่วนได้ในระดับหนึ่งเลย แต่ในเรื่องของการเก็บเลเวลจะค่อนข้างยาก แนะนำว่าให้เล่นเป็นสาย auto spell แล้วมารี stat และ skill เอาที่หลังจะดีกว่าครับ ของสวมใส่ในการเก็บเลเวลก็จะเล่นเหมือน mage เลยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน MATK ยิ่งเยอะยิ่งดี ไล่ไวเท่าไหร่ยิ่งเลิศแค่นั้นเลย งบใช้จ่ายจะไม่เยอะมาก ค่อนไปทางถูกมากซะด้วยซ้ำ เพราะของไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย บางอย่างมีก็ได้ ไม่มีก็ได้ หรือจะปรับเปลี่ยนอะไรตามชอบก็ได้ครับ ในส่วนของ PVP และ Guild War ของจะค่อนข้าง advance อยู่สักหน่อย เพราะเราต้องการที่จะจบคู่ต่อสู้ใน 1 combo ของหลาย ๆ อย่างเลยค่อนข้าง fix และหาอะไรมาแทนได้ค่อนข้างยากครับ งบในการทำของนั้นถือว่าแพงทีเดียว เพราะแต่ละอย่างหาค่อนข้างยาก และส่วนของการ์ดที่ใส่เครื่องประดับนั้นจำเป็นมาก ๆ เพราะมันจะทำให้ Fireball ของเราแรงขึ้นมาก ๆ เลยครับ แรงถึง 40%ถ้าใส่สองข้างอะนะ เอาเป็นว่าถ้าเลือดไม่เยอะจริงกันเวทไม่หนาจริงได้โดน one skill kill แน่นอนครับ skill ที่จะต้องใช้ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ วิธีการเล่น PVE และบอทเล่นเหมือนตอนเป็น mage เลยครับ เดินไล่ skill ใส่ทีละตัว combo skill PVP และ Guild War เราจะใช้ Dispel ก่อนเพื่อให้ค่า buff ของเป้าหมายหายไปทั้งหมด หลังจากนั้นให้ใช้ skill Stone Curse ต่อด้วย skill ลงพื้น Volcano เพื่อเพิ่มความแรงให้กับ skill Fireball แล้วจากนั้นก็จะส่งท้ายด้วย skill Fireball หรือถ้ากรณีไม่ตาย เราก็แค่ทำซ้ำอีกรอบครับ ส่วนวิธีป้องกันตัวเองก็ให้ใช้ skill Safety Wall ตรงจุดที่ตัวเองยืนได้เลยครับ จะช่วยป้องกัน damage กายภาพระยะไกลได้ดีทีเดียว ใน Guild War ให้ใช้ skill Land Protect ในการกัน skill ประเภทลงพื้นทุกชนิดให้เพื่อนร่วมทีม รวมถึงใช้ลบ trap ทุกชนิดที่ศัตรูวาง เพื่อให้ทีมของเราบุกเข้าไปได้ง่ายขึ้นครับ แนวทางการเก็บเลเวล ใช้ Kobold อยู่ Ghost จนถึง 90 หลังจากนั้นไปลาก Heaven Dice กับโลวินหรือคิววินจน 99 ครับ หรืออีกวิธีหนึ่งคือลงหอคอยยาวๆจน 99 อันนี้น่าจะง่ายกว่ากันเยอะเลย เพราะสายนี้จำเป็นกับทีมลงหอคอยเอามากๆเลยครับ เรียกได้ว่าเนื้อหอมสุดๆไปเลย PVE ฟาร์มได้ค่อนข้างช้า เพราะต้องใช้ skill ทีละตัว ถ้า skill หมู่ก็ต้องเล่นมือครับ ฟาร์มมันช้าฮะ อย่าไปฟาร์มเลย Shower มีประโยชน์สุดๆ ขาดไม่ได้เลยล่ะ PVP 1-1 ได้หมด มาเป็นหมู่คณะก็ไม่หวั่น Guild War buff ก็มีประโยชน์ damage เวทก็ไม่ธรรมดา แนวทางหาเงินสำหรับอาชีพ Sage ให้เราไปทำ quest เสริมเกี่ยวกับใบธาตุครับ ซึ่งมีชื่อว่า Create Elemental Converter โดยรายละเอียด quest และพิกัดก็ตามนี้เลยครับ และเมื่อเราได้ skill มาแล้วให้เลือกธาตุที่เราอยากจะทำได้เลยครับ โดยในแต่ละธาตุจะต้องการวัตถุดิบที่แตกต่างกันตามนี้เลยฮะ ในส่วนของใบธาตุนั้น ราคาถือว่าดีทีเดียว และมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายครับ ส่วนตัวนะครับ ผมเองยังใช้ตกวันละ 70 ใบขึ้นไปเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไกด์แนวทางอาชีพ Sage ใครชอบสายไหนอะไรยังไงก็ลองไปบิวดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย